นะคะ อันนี้นะคะหน้าตาแม่อ้อมสั่งเป็นแบบรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นอะไรอะ V380pro นะคะ
เล่นกับติว ชิวกับแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่อ้อมอีกแล้วนะคะ อยู่กันในช่องเล่นกับติว ชิวกับแม่ค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อมไม่ได้มาทำอาหารไม่ได้มาทำขนมนะคะ แต่วันนี้แม่อ้อมจะมานำเสนอนี่แม่อ้อมซื้อกล้องนะคะ กล้องวงจรปิดนะคะ แบบเป็นแบบ Wi-Fi นะคะ หมุนได้นะคะ แบบนี้มานะคะ สั่งจากเว็บ Shopee นะคะ แล้วก็ แถมเขาก็แถมนี่ด้วยนะคะ เมมนะคะ32 จิกนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวนี่เพิ่งมาเลยนะคะแม่อ้อมก็แกะมาเลย แล้วก็มาอัดให้เพื่อนๆดูนะคะแม่อ้อมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้างในนะคะ อันนี้นะคะ หน้าตาแม่อ้อมสั่งเป็นแบบรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นอะไรอะ V380pro นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย นี่นะคะ ข้างในกล่องนะคะเขาก็จะมีสมุดคู่มือนะคะ แบบนี้แล้วก็นี่นะคะ มีสาย USB นะคะ ขอดึงออกมาก่อน นี่นะคะ และนี่นะคะ พอแกะออกมาก็จะมี กล้องวงจรปิดเป็นแบบนี้นะคะ ที่แม่อ้อมสั่งนะคะ V380 pro นะคะ มีเสา3เสานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้แม่อ้อมบอกไปแล้วเนาะว่ามีสายชาร์จ USB นะคะ แล้วก็มีหัวชาร์จนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นอะไรอะ ที่ติดตั้งหรือเปล่า อันนี้นะคะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แม่อ้อมก็ เพิ่งสั่งมาครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานไปพร้อมๆกันนะคะ ลองทำดูนะ เดี๋ยวแม่อ้อมขอประกอบนะคะ สายชาร์จแล้วก็ตัวที่ติดนะคะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะแม่อ้อมก็นี่เสียบสาย USB กับหัวชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสียบไปด้านหลังนี้นะคะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เมมกันนะคะ นี่นะคะที่เขาแถมมาให้นะคะ แต่บางร้านอาจจะไม่ได้แถมมานะคะ ใช้เป็นตัวเล็กนะคะ อันนี้แล้วก็วิธีใส่นะคะ ใส่ด้านนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ตรงใต้คางของตัวกล้องนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ดันนะคะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะแม่อ้อมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมมนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาเสียบปลั๊กกันนะคะ ลองนะคะ อึ๊บ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเสียงพูดนะคะ อันนี้เป็นแบบภาษาไทยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ เริ่มทำงานแล้วนะคะ หมุนแล้วนะคะ นี่แบบนี้นะ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น ฝึกซ้อมในการสร้าง ฝึกซ้อมที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
ตอนนี้นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เข้าแอปนะคะ แอปมือถือกันไปนะคะ หลังจากที่เราใส่เมมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการโหลดแอปกันนะคะ เพื่อเอาโทรศัพท์ไปเชื่อมต่อกับตัวกล้องวงจรนะคะ เราก็เข้าไปที่ App Store นะคะ Play Store กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ว่า V380 pro แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้เด้งขึ้นมานะคะ เป็นสีฟ้าๆอันกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่ติดตั้งนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะแม่อ้อมก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็กดเปิดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ อันนี้แม่อ้อมก็ยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะ หลังจากนั้นเขาก็จะมีคำประกาศและก็เงื่อนไขของเขานะคะ แล้วก็กดอ่านอ่านอ่านเสร็จแล้วเราก็อ่านได้อ่านแล้วก็เห็นด้วยนะคะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่อนุญาตนะคะ อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะคะ แล้วก็กดอนุญาตอนุญาตอีกทีหนึ่ง แล้วเขาก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมานะคะ V380 pro นะคะ เขาบอกว่าโปรดใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าอีเมลของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมขอใส่ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่รหัสผ่านแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้แม่อ้อมบอกผิดนะคะ ตรงนี้คือเราเคยสมัครแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เคยสมัครนะคะ ใช้เป็นครั้งแรกแล้วก็ไปกดเลือกที่ว่าผู้ใช้ที่ลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะ แล้วเราก็กดเข้าไป แล้วเขาก็จะบอกว่าสมัครสมาชิกนะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะแม่อ้อมก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วเราก็มากรอก ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ข้อมูลใส่ตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่แม่อ้อม เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโผล่หน้านี้ แล้วเราก็กดไปที่การเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะแม่อ้อมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ แล้วก็ กดอันนี้นะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะคะ อันนี้ก็มีของเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ของเรานะคะก็จะใช้เป็นเทอร์โบ 2.4 นะคะ 2.4G ตัวนี้นะคะ อันบนสุดกดเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเรานะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดตรงนี้เชื่อมต่อ ตอนนี้นะคะ ตัวโทรศัพท์ของเรากับเครื่องกล้องวงจรนะคะกำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์อยู่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เชื่อมต่อตัวโทรศัพท์กับกล้องวงจรนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วเราก็อันนี้อะไรอ่ะ กรุณาเลือกหรือป้อนชื่อของคุณนะคะ อ๋อเราก็ใส่เป็นบ้านนะคะแม่อ้อมจะใส่เป็นบ้าน ถ้าใครเป็นสำนักงานก็ใส่เป็นสำนักงาน หรือมีห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็เลือกดูนะคะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะกดตรงนี้นะคะแม่อ้อมก็เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะ แจ้งความปลอดภัยของรหัสผ่าน อุปกรณ์ปัจจุบันไม่มีรหัสผ่านนะคะ โปรดตั้งรหัสผ่านเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยให้ดีขึ้น ตั้งรหัสผ่านตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมขอตั้งรหัสผ่านแป๊บนึงนะ พอเราตั้ง ชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้ว เราก็มากดที่ confirm นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองดูนะคะ กดปุ่มสามเหลี่ยมนี่นะคะ โอเคมาแล้วอันนี้คือด้านบนนะคะ ด้านหน้าบ้านของแม่อ้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมขอหมุนนะคะ เอาปรับลงมา นี่คือตอนนี้นะคะอยู่ นี่หน้าแม่อ้อมนะคะ เห็นแล้ว เดี๋ยวหมุนซ้ายหมุนขวาให้ดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หมุน หมุนอีก ปึ๊บ นี่นะคะ เอากล้องอย่างนี้ก่อน ไปยังบริเวณหน้าบ้านนะคะ ตรงส่วนนี้ภาพชัดนะคะ โอเคชัดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมขอดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้กี่ล้านนะคะ ความละเอียดเท่าไหร่นะที่เราสั่งมาอ๋อความละเอียดอยู่ที่3ล้านนะคะ3ล้านพิกเซลนะคะ ก็ถือว่าชัดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานี่ โอเคนะนี่กลับมาหาแม่อ้อมละ นี่ หมุนไปอีกหรือว่าจะลงข้างล่างก็ได้นะคะ นี่นะคะขึ้นข้างบน โอ้โห โอเคนะคะภาพชัดแจ๋วนะคะถือว่าใช้ได้นะคะ ในราคา470ถ้าแม่อ้อมจะไม่ผิดน่าจะ77 บาทนะคะถือว่าคุ้มนะคะแม่อ้อมสั่งใน Shopee นะคะตอน 12.12 นะคะค่ะก็จะได้ในราคาพิเศษนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วแม่อ้อมก็จะมาบอกวิธีนะคะดูฟังก์ชันนะคะ เห็นข้างล่างนี้ไหมคะอันนี้นะคะเป็นรูปกล้องนะคะก็คือแคปหน้าจอนะคะเวลาที่เราอยู่ข้างนอกบ้านนะคะหรือว่าเห็นอะไรผิดปกตินะคะเราสามารถกดปุ่มนี้นะคะแคปหน้าจอมันก็จะไปบันทึกลงไปในแกลเลอรี่ของเราในโทรศัพท์ของเรานะคะหรือว่าบันทึกเป็นวิดีโอก็ได้นะคะสามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้ค่ะแล้วก็พูดสื่อสารโต้ตอบกันได้นะคะสมมุติว่าแม่อ้อมอยู่ที่บ้านแล้วก็พ่อเทอร์โบอยู่ที่ทำงานนะคะเราก็สามารถพูดโต้ตอบกันได้นะคะหรือว่าเห็นขโมยนะคะเราสามารถพูดผ่าน โทรศัพท์นะคะมายังตัวกล้องวงจรนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีถอยหลังนะคะถอยหลังก็คือดูย้อนหลังนะคะแล้วก็เช็คดูนะคะ SD card ของเรานะคะตอนนี้แม่อ้อมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมากกว่านี้ก็จะเป็นประมาณว่าการผกผันนะคะตำแหน่งล่วงหน้านะคะแล้วก็จะมีการติดตามแบบเคลื่อนย้ายนะคะน่าจะเป็นแบบ จับตัวคนนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ส่งสัญญาณเตือนนะคะ
โอเคโอเคเงียบๆแล้ว
ค่ะแล้วส่วนตรงนี้นะคะ เป็นลำโพงเป็นรูปลำโพงใช่ไหมคะ ถ้าเราจะกด แบบว่าสื่อสารกันนะคะตอนนี้แม่อ้อมปิดอยู่นะคะถ้าจะกด สื่อสารกันเราก็กดเปิดนะคะนี่ก็จะได้ยินเสียงแม่อ้อม อันนี้คือเสียง แป๊บนึงนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้นะคะ คือเสียงออกจากตัวกล้องวงจรนะคะค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะทดลองให้ดูนะคะอ๋อ ภาพนี้นะคะ คือ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลากลางคืนนะคะ แต่ว่าดูด้วยสายตาเปล่าเอาพ่อเทอร์โบส่องไป นี่มืดมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่มาส่องตรงที่กล้องนะคะ นี่ก็จะสว่างนะคะ เห็นไหมโอเค ก็จะสว่างนะคะ สว่างกว่าการที่เราดูด้วยตาเปล่าเมื่อกี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่อ้อมจะสาธิตที่ พูดสื่อสารโต้ตอบกันระหว่างมือถือกับตัวกล้องวงจรนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะไปยืนข้างนอกไกลๆตรงนู้นนะคะ ที่มืดๆแล้วก็ให้พ่อเทอร์โบพูดโต้ตอบกับแม่อ้อมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อยู่ตรงนี้นะ
ฮัลโหล พ่อเทอร์โบได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
โอเค ชัดไหม
ชัดไหมลูก
ชัดครับ นี่นะคะ ก็ภาพก็คุณภาพของกล้องนะคะ อยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะคะ ชัดเจนอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ติดตั้งง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อสนใจซื้อกล้องวงจร รุ่น V380 pro นะคะ ก็ลองไปทำดูกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่อ้อมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย